สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีผานบุกเบิกค่ะ งานบุกงานลุยมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกจาก CMT ค่ะ เป็นผาน3 x 24 จากค่าย CMT นะคะ ตัวนี้นะ น้ำหนักผานอยู่ที่ 365 กิโลกรัมนะคะ งานบุกเบิกมาแล้วนะสำหรับผาน CMT ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ เป็นผาน3 x 24 นะคะ นี่ค่ะ ใส่แทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ตั้งแต่ 45-60 แรงได้เลยนะคะ สินค้าใหม่จากค่าย CMT ผาน3 x 24 เรามีแล้วนะคะ ท่านใดมองหาอยู่สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่าขนส่งตามระยะทาง สอบถามที่ 0810462640 ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ